ครั้งนี้ห้ามจบคลิปหน้าการโอเคไหม
ฉันจับเป็น
เอ่อโอเค
เอาให้ลองกันจัดจับ
เอาล่ะวันนี้เราจะลองดู อีกอันหนึ่งโอ้ยเมื่อกี้ไอ้การเนี่ยมันดันกดปิดคลิปเมื่อกี้
บิดโทรศัพท์
มาเออ
เว้ย
มาถือตรงนี้
ใครใคร
ถืออย่างนี้
ใครจุด กูนี่ เฮ้ยแกะอันนี้ออกก่อน
เออ เอ้ยเดี๋ยวใช่ตรงนี้ไหม
ปิดด้าน
เกือบลงขาไอ้การ
อันไหนเนี่ยเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องแกะหรือเปล่า มันมืด
มัน
ไม่หาหาปลายมันไม่เจอ หาปลายก่อน
อ๋อด้านนี้
แกะดีๆนะ เดี๋ยวมันจะจุดไม่ได้
จุด
นี่ฝนเอามาแค่นี้อาหาร
โอเค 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 เป็นไงบ้าง จุด
ปะปะปะ
ได้ใช่ไหม รอกันฮะ
เวลาจุดแล้วอย่าหันมาใส่กันแล้วมันถูกตาเด้อ
ครับ เฮ้ย
ไม่มีรถ เดี๋ยวรอให้ไปก่อน
เฮ้ยยิงใส่เขาไหม
นั่นยิงแบกเขาเนี่ยตำรวจจับ
ตูมแบบตูมแบบเนี้ย
ตำรวจตำรวจจับเด็ก อันนี้มันตกสิบนัดเลย
เหรอเลยเหรอ งั้นลองนับกันไหม
รถเด้อเขาไม่มองไม่เห็นเด้อ
เราจะจุดพลุกัน ลุยลุยลุย
รถมาไหมอ่ะอ่ะหยุดหยุด
ไม่มาไม่มา ไม่ถือแบบนี้แล้วก็ชี้ขึ้นฟ้านะเวลาจุด จุดเสร็จแล้วก็ชี้ขึ้นฟ้าเลย เอ้ย
อ่ะ
ฮะ
บอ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  โอ้ย ลม
ลม
รอก่อนรอก่อน
รอลมผ่านไปก่อน
เดี๋ยวก็ทำจุดให้
โอเค มาแล้ว ชี้ขึ้นฟ้า
ตรงๆเลย
เอา
ตรงๆเลยครับ
อย่าชี้ไปทางบ้านฉัน เอา
มาที่นี่
โดนหลอกขายอ่ะ โอ้ย มันจะเป็นสีเขียวสองสามมีหลายสีเลย สี่ ห้า
หันว่าที่มันตานุ่ม
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง
สิบเอ็ด
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดและสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนับนับพร้อมกัน ยี่สิบสอง ช่างเถอะยี่สิบสาม ทำไมเยอะจังยี่สิบสี่
มือตรงๆเลย
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ คุย ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสองนัด เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาหรอกอาจจะหมดแล้วมั้ง เอาล่ะอย่าเพิ่งจบคลิปเอ่อไฟแช็ก จะไปเล่นไฟเย็นต่อไฟเย็น Let's ฮะ
กี่นัดเรา
กระบองขอกระบองกระบองผู้โอ้โคตรร้อนเลย
ร้อนไหม ร้อนเหรอ
เลิน อ่าโคตรร้อนเลย
เก้าตุ้มให้
รู้แล้วทำไมมัน ยี่
มันได้หกสิบนัด
ทำไมมัน
หกสิบสอง
พี่ม่อนนับเกิน
เหรอ
เอ๊ะ
เออ
นับนับสิบไปสิบสอง
เหรอ
มันมีมันมีหกมันมีหกสิบ
พี่ม่อน
มาถืออย่างนี้กลับบ้านนี่เอาไปให้ญี่ปุ่น
เอ็ดนะ มัน
เออครับ
กินก่อน
แม่มันมีหกสิบเอ็ดนะ
มันมีหกสิบพี่ม่อนนับเกินไปสอง
รอ
อ๋อ
มาเร็ว
เอามาถือเอาไปให้ยายก่อน
เอาไปให้ยายเอาไปให้ยายก่อน
ไว้ก่อน
ไว้
ไฟเย็นอันนี้ของนายนะเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้แป๊บนึง เราเราต้องไปเปาะเราต้องไปปักตรงนู้น
ไม่ต้องปักถือเลย
นั่นแหละเราชอบถือแต่เรา แต่เราจะปักอะปักปักถืออะไรก็ได้
เอ้ยลืมเอาออกอันหนึ่งเนี่ย
อ่ะของเรา ของเราหรือของนายเดี๋ยวนับก่อน
อัน
หนึ่งสอง สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้า
ห้าอันนี้ห้า
ไปไปไป
ไป
ไปเล่นตรงนู้นเร็วมืดมืดมันจะได้สว่าง
ไปไป
ไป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  เช็ดเค นายนายจุด
ไหนไหนขอดู
ตรงนี้ก็ได้เล่นตรงนี้ก็ได้ลูก
แต่ผมจะเล่นที่มืดๆโอเคงั้นการเล่นตรงนี้ก็ได้มา อ่ะให้การจุดก่อนอ่ะไฟเช็ค
เออ
หรือให้จะให้เราจุดให้
จุดไหน
โอเคได้งั้นเออเอาเอาวางทูบไว้นี่ก่อนแล้วกัน มาเดี๋ยวจุดให้
ทูบอะไร
อ่ะจุดทีละอัน อ่ะอันนี้จะทำอันนี้จะปักหรือลงดินหรืออะไรช่างเถอะ
ถือ
ไม่ต้องปากรวมมือหรอกค่ะ
โอ้โห เออ
มา
อันนี้
มาบัง
ได้ได้ไหม โอเค
โอ้
อาจจะเป็นเพราะทางนี้หรือเปล่า อ่ะอันนี้กัดปาก กัด โอเค
อืม
ไฟเย็นอะไรล่ะโคตรร้อนเลย มันร้อนนิดๆนึงอ่ะมันโดนมือเราด้วยเมื่อกี้
ก็มันไปหรอ
ได้ยังมานั่งนี้เด้อเราแก
เฮ้ย
อือร้อนแต่บอกว่าไฟเย็น เพื่อ ปวดฉี่ หมดแล้วหมดแล้ว ปกติเราชอบสะสมนะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนดีไหม
ไปด้วย
ฮะ กลัว อ่ะถ้างั้นจุดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปฉี่มาจุด จะจุดกี่จะจุดพร้อมกันกี่ดอกหรือจะจุดพร้อมกันไปเลย
เล่นที่ร้าน
โอเคทีละอันมา มาทางนี้เออช่างเถอะตรงนั้นก็ได้
มา
ตรง
ต่อไปเธอเลย
ได้
เธอติดต่อ
เออ
เล่นทีละอัน เอออันหนึ่ง ซองหนึ่งเล่น
แต่มันสามารถทำแบบนี้ได้นะไปเพิ่งอย่าเพิ่งวางไว้ก่อน
มามามา
วางก่อนแป๊บนึง
อ่ะ
ดูนี่ดูนี่
อ่ะว้า
นายเล่นสองอันแล้ว
ว้า
ว้ายโอ้โหมันติดอันอื่น มันติดอันอื่นด้วยอะตรงเนี้ย มันติดอันเนี้ย เออเอ้ยคิดออกแล้ว คิดอะไรออกออกแล้วยังเอ๊ะออกไปก่อน จะลองดู
เฮ้ยมันติด มันติดกัน มันติดกัน
ก็ใช่ไงนั่นแหละศิลปะที่เราบอก เราชอบเอามาทำติดกัน
เก็บด้วยเด้อ
ครับ
รถเหยียบแล้วมันจะยางรั่วด้วยนะมันเป็นมันเป็นลวด
ลวดเหล็ก มาตาอะไรถ่ายเรา
เออ
เออเห็นแล้ว
จะไปไหน
เออไปวางไว้ก่อนตรงนั้น อ่ะเดี๋ยวขอลองก่อน อยากลองอย่างหนึ่งก่อน เดี๋ยวทำไมมีแค่สี่ดอกวะ
นี่
เกือบได้ฟรีหนึ่งดอกเลยใช่ไหมคิดในใจเกือบได้ฟรีหนึ่งดอกใช่ไหม
ถ่ายไหม
ทายอย่าเพิ่งกดปิดนะ
ปิด
อย่าฉันจะลองดูอย่างหนึ่ง
ถ่ายให้อันนี้ไหม
แป๊บ
ถ่ายอันนี้ไหม
ลองดูดูดู ขอดูก่อน ถ่ายพระเยแด
ถ่ายแล้วนะ ถ่ายแล้ว
เออ